สวัสดีครับ ผมนาย Pakkapon SONGKHONG เลขประจำตัว 6811300469 มาจากคณะบริหารธุรกิจครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องผู้นำกับการขับเคลื่อนเกษตรอัจฉริยะครับ ผู้นำกับการขับเคลื่อนเกษตรอัจฉริยะ เป็นประเด็นสำคัญมากในยุคที่ภาคเกษตรต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ต้นทุนการผลิตสูง และการแข่งขันทางการตลาดที่ใช้เทคโนโลยีสูง บทบาทของผู้นำจึงไม่ใช่แค่บริหาร แต่ต้องขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงด้วยแนวคิดและทักษะใหม่ๆ ความหมายของเกษตรอัจฉริยะ คือ การทำเกษตรโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เช่น IoT หรือ Internet of Things เซ็นเซอร์ตรวจสอบสภาพดินน้ำอากาศ AI และ Big Data เช่น วิเคราะห์ผลผลิตและคาดการณ์โรคพืช โดรนและหุ่นยนต์ เช่น พ่นปุ๋ย พ่นยาหรือเก็บเกี่ยว บล็อกเชน เพื่อตรวจสอบย้อนหลัง เพื่อตรวจสอบย้อนกลับแหล่งที่มาของสินค้า บทบาทของผู้นำในการขับเคลื่อนเกษตรอัจฉริยะ 1. ผู้นำเชิงวิสัยทัศน์ มองเห็นแนวโน้มอนาคตของเทคโนโลยีการเกษตร กำหนดทิศทางและนโยบายที่สอดคล้องกับยุคดิจิทัล ตัวอย่าง การตั้งเป้าให้ชุมนุมเป็น Smart Farming Community 2. ผู้นำเชิงนวัตกรรม ส่งเสริมให้เกษตรกรกล้าใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ สนับสนุนการทดลอง เช่น โครงการต้นแบบฟาร์มอัจฉริยะ เปิดโอกาสให้เยาวชนและสตาร์ทอัพเข้ามามีบทบาทและส่วนร่วมในภาคเกษตร 3 ผู้นำแบบมีส่วนร่วม รับฟังความคิดเห็นของเกษตรกร เชื่อมโยงหน่วยงานรัฐและเอกชน และชุมชนเข้าด้วยกัน สร้างเครือข่ายเกษตรอัจฉริยะที่ช่วยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลเทคโนโลยี 4 ผู้นำด้านการบริหารข้อมูล ใช้ข้อมูลจริงในการตัดสินใจ เช่น ปริมาณน้ำฝน ผลผลิต หรือราคาตลาด ส่งเสริมการเก็บและใช้ข้อมูลเกษตรกรให้เกิดประโยชน์สูงสุด 5 ผู้นำด้านการพัฒนาองค์ความรู้ สนับสนุนให้เกษตรกรเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง จัดอบรม ถ่ายทอดความรู้ หรือใช้ e-learning เชื่อมโยงความรู้จากมหาวิทยาลัยหรือสถาบันวิจัย ผลลัพธ์ของการมีผู้นำขับเคลื่อนการเกษตรอัจฉริยะ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน พัฒนาเกษตรให้เป็นสมาร์ทฟาร์มเมอร์ สร้างเศรษฐกิจฐานรากที่ยั่งยืน ยกระดับคุณภาพสินค้าเกษตรสู่ตลาดโลก ตัวอย่างกรณีจริง โครงการเกษตรแม่นยำสูงของกรมส่งเสริมการเกษตร ที่ใช้โดรนและ IoT ช่วยจัดการไร่นา Smart Farmer Thailand 4.0 พัฒนาเกษตรกรให้ใช้เทคโนโลยีวิเคราะห์ข้อมูลผลผลิต